ท่านคิดว่าอนาคตของศิวิไลจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับเราศิวิไลเราวางตัวเองเป็นฟินเทคนะครับเราเป็นบริษัททางด้านเทคโนโลยีนะครับโดย ทีมงานหลังบ้านเรามีความพร้อมทางด้านการพัฒนา ด้านแอปพลิเคชันแล้วก็ด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับจุดเด่นของเรานะครับเราพัฒนาแอปพลิเคชันด้วยตัวเราเองนะครับ ผมบอกเสมอว่าเรากุมหัวใจของธุรกิจนี้เอาไว้เราไม่ได้ยืมจมูกใครหายใจ ฉะนั้นเนี่ยในการพัฒนาต่อยอดธุรกิจนะครับเรามีขีดความสามารถเรามีศักยภาพเพียงพอเราวางโมเดลเอาไว้เนี่ยเราวางตัวเองเป็นฟินเทคซึ่งฟินเทคเนี่ยมันเป็นแกนกลางของวงจรธุรกิจนะครับเราจะสร้าง Ecosystem ที่เชื่อมโยงหลายๆบริการเข้ามาไว้บน ฟินเทคเดียวกันนั่นหมายความว่าสมาชิกหรือ partner ของเรานะครับ connection หรือฐานผู้บริโภคของท่านจะอยู่ในธุรกิจสามารถใช้บริการได้หลากหลายนะครับทุกๆคนสามารถใช้จ่ายอยู่ใน Ecosystem เดียวกันและท่านและทุกคนก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับเราก็จะเชื่อมโยงปัจจุบันเราเริ่มต้นจาก e-commerce ที่มีสินค้าเข้ามาขายในศิวิไลมอลล์ตอนนี้มีสินค้ามากกว่า 4,000 รายการแล้วนะครับแล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราปีนี้เรา plan ว่าเราอยากจะทำตัวแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะครับท่านสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ออนไลน์ครับสามารถเข้ามา ซื้อคอร์สออนไลน์ได้นะครับเรายัง plan ที่จะปลักไปสู่การ เรื่องเกี่ยวกับทางด้านการซื้อ ประกันทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของการสินเชื่อต่างๆนะครับสิ่งต่างเหล่านี้อยู่ในแผนของเราเพราะว่าเราเป็นฟินเทคที่เชื่อมโยงทุกบริการเข้าไว้ด้วยกันแล้วเราก็มีแผนที่จะเปิดธุรกิจของเราไปในต่างประเทศนะครับเริ่มต้นจากบริเวณรอบๆประเทศไทยและค่อยๆขยายไปนะครับเพราะว่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่สามารถเชื่อมโยงผู้ประกอบการเชื่อมโยงผู้คนแล้วก็เราก็เติบโตไปด้วยกันขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ท่านดร.ยศวัฒน์อยากฝากอะไรถึงคนไทยบ้างคะ
ครับก็ผมอยากฝากแอปพลิเคชันของคนไทยนะครับเราเห็นแอปพลิเคชันของต่างชาติมาเยอะแล้วนะครับอยากให้ทุกท่านช่วยสนับสนุนแอปพลิเคชันของคนไทยความตั้งใจของผมนะครับเราอยากจะทำเครื่องไม้เครื่องมือตัวหนึ่งที่มีความมั่นคง มีความ ปลอดภัยที่สามารถรักษา connection รักษา network รักษาเพื่อนๆของท่านเอาไว้ในระบบของศิวิไลและที่สำคัญเหมือนกับเป็นการฝากเงินนะครับท่านสามารถเก็บกินเก็บเกี่ยว ท่านสามารถได้ประโยชน์จาก network จาก connection ที่ท่านมีนะครับแล้วก็เกิดดอกออกผลเป็นดอกเบี้ยทบต้นท่านสามารถมีสิ่งนี้ส่งต่อถึงลูกถึงหลานให้กับทุกๆคนได้ผมอยากจะสร้างแอปพลิเคชันเพื่อช่วยผู้ประกอบการคนไทยที่ปัจจุบันนี้อาจจะทำสินค้าแต่ไม่รู้จะไปขายที่ไหนเราสามารถไปช่วยเขาให้เขาเอาสินค้าเข้ามาขายในศิวิไลมอลล์เราช่วยเขาทำตลาดเราช่วยเขาทำภาพสวยๆเราช่วยเขาหาลูกค้า นะครับ แล้วไม่เพียงแค่ช่วยเขาทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกันจากโมเดลธุรกิจนี้ และที่สำคัญโมเดลธุรกิจนี้เป็นโมเดลธุรกิจที่แข็งแรง เป็นโมเดลธุรกิจที่ตรงไปตรงมา เราจ่ายทุกบาททุกสตางค์อย่างถูกต้องอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีใครจะ เสียเปรียบนะครับ เราอยู่ทุกคนเราอยู่บนความสมดุลของโมเดลธุรกิจ ฉะนั้นฝากแอปพลิเคชันของคนไทยและช่วยกันสนับสนุนด้วยครับ